ต่อ ยังไม่อิ่มก็เลยต่อ เข้มข้นน้ำคาราฟิล น้ำคาราฟิลกินด้วยค่ะ ยายกินด้วยกินสองอย่าง ข้าวก็เต็มกระติบหนึ่งนึ่งกิน มีข้าวกินมีบ้านอยู่มีอู่เรือน มีอู่นอนก็ดีแล้ว เราไม่ไปไปวุ่นวายกับใครก็มีความสุขค่ะ มันร้อนค่ะ อืม ถ้าถาเขาไม่ชอบกินเห็ดเขาบอกว่าเขาเบื่อแล้ว เขาเบื่อเห็ดเขาบอก มาเลย เอฟ ซี ทุกคน กินข้าวมาดูยายมากินแกงเห็ดน้ำยายเด้อ ชีวิตบ้านๆค่ะ เรามีชีวิตแบบนี้แหละมีความสุขที่สุดเราไม่ต้องไปวุ่นวายใน อืม โลกภายนอกค่ะ แซ่บค่ะ หอม อิ่มแล้ว ข้าวก็เต็มกระติบ ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ อืม กับก็ไม่ต้องซื้อ เราไปหาเองมันก็ เงินก็ ไม่ต้องเสียไป ถูกไหมคะ อืม อะไรอะไรก็ซื้อมันก็ไม่ได้ค่ะ อืม กินข้าวต้ม อืม ต้มใส่กล้วยธรรมดา แบบข้าวต้มโบราณ ตาถาบอกว่า ไม่เคยอยู่บ้านเลยนะ เดี๋ยวก็ไม่ไปโน่นก็ขึ้นเขา ไม่มีอยู่ทักวัน เขาบอกว่าปลูกบ้านให้ใครอยู่ ไม่เข้าใจเขาว่างี้ ใจก็บอกว่าก็ปลูกบ้านให้เจ้าอยู่นั่นแหละ เขาก็ไปหากินมาให้เจ้ากิน อืม เจ้าดีแล้วที่มี มีเมียขยัน จะไปหาที่ไหนได้ คนอื่นก็ต้องไปหาเห็ดหาหอนมาให้เมียกิน อืม น้องชายเขายังอิจฉาเลย อืม มึงโชคดีจังเลยนะถามว่า กูนี่ต้องเอากระยางขึ้นภูเขาทุกวันหาเห็ดมาให้เมียกินเขาว่า อืม เขาว่า เขาว่าให้พี่ชายเขา มะม่วงก็มีเด้อ กินข้าวอิ่มแล้ว ก็กินของหวานกลับ กินเยอะไม่ได้ค่ะ เห็ดมันจะอืดท้องมากค่ะ ขอขอบคุณข้าว เจ้าแม่โพธิ์ศพที่เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ใหญ่โตมาทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ จะไม่ลืมพระคุณเจ้าแม่โพธิ์ศพเลยค่ะ ขอบคุณที่ท่านให้ทุกชีวิตทั้งลูกทั้งหลานเหลนหลานหลอนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะอืม กินหนักๆเลย กินเข้มข้นเลยแก้วยายในใครเอาไปก็รู้ ถ้าเขาไม่แกะออก นี่สสติกเกอร์ของยายเลย แก้วยาย พาเพอร์แบงค์หรือโทรศัพท์ยายติดใส่หมดแล้วของยายนะอืม ตามคารีพิวลงไป อืม แค่นี้ก็อยู่ไลแล้วคนเราไม่ต้องไปกินอาหารเลิศหรูดอกค่ะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว อืม ก็กินได้อีกมื้อหนึ่งนะแกงเห็ดเต็มถ้วย เจ้าเลก็ไม่กินเขาไม่ชอบ มียายยายชอบกิน ก็แค่นี้ไม่มีอะไร ตามด้วยข้าวโพดก็ได้กินเล่นกรอบแกรบใครว่ายายขาดความอบอุ่น ไม่จริงหรอก ยายเนี่ย มีความสุขจะตาย ไม่มีใครมาบังคับ อืม ใครจะมาบังคับ เลิกเป็นลูกน้องเขาแล้ว อันนี้เราก็ เราก็สั่งตัวเองแค่นั้น อืม นะคะ ขอขอบคุณทุกคลิปค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายนะคะ แล้วขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศไทย จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ